สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Roblox นะคะ อันนี้เป็นด่านกระโดดใช่ปะทุกคน เฮ้ยจะยังตายก่อน <laughs> bug bug เว้ย เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ bug อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องปรับอะไรอะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ทุกคนคะคือแบบอังกฤษมันเยอะไง Roblox ตอนนั้นน่ะทุกคน Roblox อะมันไม่มีอังกฤษใช่ไหม ตอนนั้น Roblox มันเป็นภาษาไทยใช่ไหมเออแต่ตอนนี้มันเป็นอะไรอะมันอัปเดตแล้วอะ อัปเดตแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ทุกคนนี่เราไปปรับอะไรของเราเนี้ย เดินไม่ได้ ทุกคนเดินไม่ได้ bug นะคะเมื่อกี้ Roblox มัน bug หรือว่าเราปรับอะไร เฮ้ย อ่า โอ้เราไปปรับแล้วของ Roblox อะไม่รู้ นี่ทุกคนเฮ